รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ขนาดใหม่ 25 บาท เอ้า Whappening.
ได้เวลา Whappening กับ 30 นาทีที่คุณจะได้รู้ก่อน อินก่อน ตั้งแต่เกิด
เมนูไหนอิน ของกินที่ไหนทำให้สะเทือนฟีด อัปเดตกันได้ในช่วง Food Feed
Food Feed.
แน่นอนนะคะว่ารสนิยมในการถ่ายรูปของแต่ละคนเนี่ยย่อมแตกต่างกันนะคะ บางคนนี่ก็ชอบที่จะถ่ายรูปด้วยกล้องใหญ่ๆนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยเอาง่ายๆเลยเอามือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายได้เลย บางคนเนี่ยชอบลงรูปโดยการที่ไม่แต่งรูปเลย ชอบเน้นความเป็นธรรมชาติ บางคนเนี่ยจะลงทั้งทีเนี่ยต้องเลือกฟิลเตอร์กันนานเลยล่ะค่ะ แต่ส่วนบางกลุ่มคนนะคะก็ถูกเรียกว่าเป็นฮิปสเตอร์เพราะว่าเขาเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ในการถ่ายรูปที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งจะดู art ดูแหวกแนว แล้วก็เป็นภาพสบายๆตาอบอุ่นแบบนี้ค่ะ ภาพถ่ายสไตล์นี้นะคะ ถูกเรียกว่าภาพถ่ายสไตล์ Kinfolk ส่วน Kinfolk เนี่ยก็เป็นชื่อของนิตยสารที่ทำให้ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนไป แต่จากชื่อของนิตยสารกลายมาเป็นไลฟ์สไตล์ได้ยังไงกันนะ
A picture is worth a thousand words คือคำพูดแรกหรือว่าประโยคแรกที่แวบเข้ามาในหัว หลังจากที่เห็นภาพถ่าย Kinfolk นั่นเองครับ ความหมายง่ายๆ แปลง่าย ๆ ก็คือภาพถ่ายเนี่ยมันสามารถบอกเล่าเรื่องราวได้มากกว่าคำพูดหรือว่าคำบรรยายใด ๆ นั่นเองฮะ Kinfolk ในคำจำกัดความของนาธานและเคที่วิลเลียมส์คู่รักผู้ก่อตั้ง Kinfolk ก็คือ เป็นเหมือนสมุดบันทึกสำหรับเหล่า artist นักเขียนดีไซเนอร์ ช่างภาพ เชฟทำอาหารที่มีความสนใจในการนัดรวมกลุ่มกับเพื่อนๆ และคนในแวดวงเดียวกัน ให้มาแชร์ประสบการณ์ไอเดีย และความสนุกแบบติดดินและเรียบง่าย พร้อมกับหากิจกรรมใหม่ๆ มาร่วมทำและร่วมสนุกกัน
กิจกรรมที่สาวกชาว Kinfolk ชอบทำกันนั่นก็คือการนัดดินเนอร์เพื่อพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดในเรื่องที่เหมือนๆกันนะคะ มื้ออาหารนั้นๆนะคะ ก็จะถูกเรียกว่า Kinfolk Dinner ส่วนใครที่อยากจะจัดโต๊ะอาหารแบบ Kinfolk Dinner ก็ไม่ยากนะคะ
ได้เลยพี่ติวไว้ใจถูกคนแล้วแหละสไตล์ Kinfolk จัดโต๊ะอาหารเนี่ยเหรอ เดี๋ยวน็อตจัดให้ แต่ไม่ใช่น็อตจัดเอง มีพี่หนึ่งคนครับที่เขาเนี่ยเชี่ยวชาญทางด้านนี้เป็นอย่างดีเลย ขอเรียนเชิญครับ พี่รักเจ้าของร้าน Wallflowers จริงๆแล้วสไตล์ Kinfolk เนี่ยตอนนี้กระแสเป็นไงครับ
กระแสก็ มาสักพักแล้วล่ะ เริ่มมาจากภาพถ่ายครับของ magazine แบบง่าย
ครับผม แล้วก็ดูมีเขาเรียกว่ารายละเอียดมี detail อยู่ในภาพ
ๆ ใช่ครับใช่
ประมาณนั้นใช่ไหมครับอ่ะแต่ถ้าโต๊ะอาหารแบบนี้เนี่ยมันไปถึงขนาดไหนยังไงอะครับพี่
ก็มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ basic แล้วก็ง่ายที่สุด แล้วก็ ใส่ความ create ลงไปหน่อย ก็คือเหมือนแบบ
ครับ
เด็ดกิ่งไม้ เอาผ้าเก่าๆ เศษกระดาษอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยตกแต่งดูเหมือนง่าย แต่ว่า
มันจริงๆมันดูไม่ง่ายนะ
ใส่ไอเดียเข้าไปนิดนึงใช่ครับโอเค
อ่ะแต่วันนี้เนี่ยเรามา Kinfolk แบบที่เราเคยเห็นกันในตามแบบ magazine หรือว่าตามทีวีอะไรแบบนี้ดีกว่า
อืม อืม
จัด Kinfolk ทำยังไงเริ่มยังไงรบกวนสอนหน่อยครับพี่รักครับ
มีเซตจานแล้วก็มี napkin มีช้อนส้อม
napkin ก็คือผ้าเช็ดปากกันเลอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือการพับ napkin พับง่ายๆไม่ต้องเหมือนพับอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อะไรที่เราไปเด็ดจากสวนรอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ให้มันมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ สไตล์ Kinfolk เนี่ยมันก็คือมินิมอลที่ใส่ detail ลงไปนั่นเอง
ใช่ครับ
มันจะไม่ได้มีความเยอะแยะอลังการฟู่ฟ้าอะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมาจากใจที่แบบอยากจะให้อันนี้นิดอันนี้หน่อยประดิษฐ์ประดอยที่เหลือ
เนี่ยครับ
วัตถุดิบหรือว่าจะเป็นจานชามถ้วย หาเอาตามสิ่งที่เรามีอยู่
อืม
ไม่ได้เน้นความเนี้ยบหรือว่าความคมอะไรมากมาย
อืม
มีอะไรใส่อย่างนั้นเนี่ยแหละครับ Kinfolk อีกหนึ่งอย่างพี่รักน็อตถามหน่อยถ้าสมมติว่าน็อตอยากจะแบบพาเพื่อนมากิน20คน
โอ้
เราก็ต้องจัดเป็นแบบยาวๆ ไป
Long table ใช่โต๊ะมันจะยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย
เอาจริงเหรอ
มันจะยิ่งใช่ Kinfolk มากๆเลยอะไรเงี้ยเป็นปาร์ตี้
อ๋อ
Kinfolk
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะแบบทำแบบทาน Kinfolk กันแบบเล่นๆง่ายๆกับเพื่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นเทรนด์มากๆเชิญได้หรือว่าถ้าอยากตามหาดอกไม้อยู่อยากจะหาดอกไม้ที่เป็นแบบเฮ้ย Kinfolk แบบของแท้เลย พี่รักครับฝากร้านหน่อยครับ
ก็มาที่ร้าน Wallflower นะครับ อยู่สุขุมวิท 26
ครับ
หรือ Follow ใน IG ก็ได้ครับ One Day Wallflowers
ก็ตาม Follow แล้วก็มาหาพี่รักได้วันนี้ขอบคุณมากๆครับที่มาสอนน็อตเกี่ยวกับในเรื่องของสไตล์
โอเคครับ
Kinfolk ขอบคุณครับพี่
ครับ ยินดีครับ
เรียกได้ว่าเป็นชีวิตแบบ slow life ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ ส่วนอาหารบนโต๊ะของ Kinfolk Dinner เนี่ยก็จะเน้นไปที่วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพนะคะ เป็นอาหาร Clean Food ที่จะเป็นพวกผักผลไม้ต่างๆ ที่ทานเข้าไปแล้วก็ดีต่อสุขภาพแน่นอน
ถ้าพี่ติวพูดถึงเรื่องของการกินแบบ Kinfolk เนี่ยน็อตนึกออกอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือการกินแบบ clean food แน่ก็คือการกินแบบที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นเองครับแต่จะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้ที่รู้เรื่องนี้แบบรู้ลึกและก็รู้จริงแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเรามาถึงถิ่นเขาแล้วครับกับร้านดีเจภูมิเมนูจะสัมภาษณ์ใครไม่ได้นอกจากพี่ดีเจภูมิ ต้อนรับพี่ภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาเหยียบถ้ำเสือ
ครับผม
เป็นไงครับพี่ตอนนี้ร้านถือว่าดีเลย
โอ้ตอนนี้มาสวยฮะได้อยู่
ได้เลยตอนนี้มีหน้าลงหน้าร้านแล้วเราอยากรู้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่า Clean Food ความหมายจริงๆมันคืออะไร
ง่ายๆเลยนะครับคำว่า
ฮะ
clean เนี่ยมันคือการตัดน้ำมันออกนะครับ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผัดทอดอะไรไม่ใช้น้ำมัน
ไม่ได้เลย
เอาแล้วใช้อะไรอะพี่
ที่ใช้น้ำซุปผัดจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยเราจะชี้นิ้วหาผู้ร้ายผิดคน
น่ะ
เราบอกว่า แป้งเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคือโจร
อ่า
จริงแล้วแป้งนี่พะลองเลยนะครับโอ้อย่างหล่อเลยบอสเนี่ยคือน้ำมันครับ
อ่าฮะ ไอ้ป๊อตเหรอ
บอสนี่เลยใช่
ครับผม
ตัวร้ายเลยร่างกายของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานเยอะขนาดนั้น
ฮะ
สมมติเราบอกว่าผักเนี่ยดีแต่พอมาทำเป็นผัดผักปุ๊บเนี่ยน้ำมันที่ใช้ผัดเนี่ยเสริมพลังงานทันทีเลย 300-400 แคลอรี่ซึ่งร่างกายไม่ต้องการการดูแลสุขภาพเนี่ยคล้ายๆกับแข่งกันปีนเขาเนี่ย
ครับ ฮะ
คนที่ชนะเนี่ยไม่ใช่คนที่ปีนถึงยอดเร็วที่สุดแต่คือคนที่อยู่บนยอดได้นานที่สุด
แต่ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลง body transformation ก็คือ lifestyle transformation เปลี่ยนแปลงชีวิต
ฮะ
แต่คนเราเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ถาวรถ้าการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตัวเองมากจนเกินไป
ถูกต้อง
ถึงได้บอกไงว่าเราต้องเข้าใจแคลอรี่
อ่าฮะ
ถ้าเข้าใจแคลอรี่ปุ๊บเนี่ยจะไม่สามารถกลับไปอ้วนได้ใหม่เลยเขาบอกว่า you can't out train a bad diet ก็คือคุณไม่สามารถที่จะออกกำลังกายเพื่อทดแทนการกินที่แย่ได้
อือฮึ
เราบอก six pack is made in the kitchen ก็คือ six pack เนี่ยสร้างในห้องครัว
จุดเริ่มต้นจริงๆอย่างที่บอกว่าซิกแพคหรือว่าร่างกายที่ดีมันอยู่ในครัวนี้
ครับผม
ลุยไหมครับพี่
ไปเลยไหม
เชิญหน่อยละกัน
ตามมาเลยครับ นี่แหละครับ ครัวของพี่
ครัว
ครัวของพี่
เริ่มต้นจากตรงไหนพี่พาทัวร์เลยครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นโซนเปียกนะครับก็เป็นโซนที่เราจะเตรียมพวกผักทั้งหลายฟักทองเนี่ยเป็นสูตรที่ได้มาจากเกาหลี
ฮะ ครับ
ผู้หญิงที่ท้องที่เกาหลีเนี่ยหลังจากคลอดลูกเสร็จปุ๊บเขาจะกินฟักทอง diet เลย
เพราะว่า
1 กิโล 200 แคลอรี่ต่ำกว่าแครอทอีกครับคือทุกคนจะถามพี่ภูมิทำไมไม่ทำแบบปลาไม่ทำแบบสเต็กไม่ทำแซลมอนอะไรเงี้ย
ฮะ
คือพี่รู้สึกว่าเราเป็นคนไทย
ฮะ
บางทีเนี่ยกินพวกสเต็กปลาเนี่ยมันอร่อยแต่มันกินทุกวันไม่ได้แต่คนไทยสามารถกินเมนูพวกสิ้นคิดแบบไก่ย่างข้าวเหนียวได้ทุกอย่างที่เรากินข้างถนนเพราะพี่คนออฟฟิศไง
ฮะ ไก่ ครับ
ตอนกลางวันสมัยก่อนเนี่ยก็คือสั่งแต่พวกอาหารสิ้นคิดข้างถนนน่ะมันกินได้ทุกวัน
ฮะ เอาง่ายๆนี่แหละ
ใช่ basic
สบายๆก่อนหน้านี้เนี่ยเราเจอกันบ่อยก็คือเมนู Clean Food เนี่ยแน่นอนว่ารสชาติมันต้องตัดไปตอนนี้เนี่ยปัญหานี้พี่ได้ตัดทิ้งไหมครับ
ใช่ โอ้โหของพี่เนี่ยสุดติ่งกระดิ่งหมูเลยครับเดี๋ยว
ยังไงฮะ
ให้ลองกินแล้วไม่รู้ว่าไหนใช้น้ำมันผัดอันไหนไม่ใช้น้ำมันผัดเพราะว่ารสชาติเนี่ยเราปรุงทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับอาหารข้างถนนทั่วไปเลยยกเว้นเราตัดน้ำมันออก นี่ก็มีกะเพรานะครับอันนี้น่าจะเป็นผัดชาหรือผัดขิง
ฮะ
ไก่กระเทียมพริกไทยไก่ผัดซีอิ๊ว
ฮะ แล้วในความเป็นจริงเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
การกินไปคำนวณไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันอาจจะแบบทำให้ไม่มีความสุขมันน้อยอ่ะ
แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นได้เนี่ยภายใน 2-3 เดือนเนี่ยเราจะกะทุกอย่างในตาเปล่าได้
ใช่เพราะฉะนั้นเริ่มต้นแบบที่ถูกต้องจุดเริ่มต้นอาหารที่ดี
กินอาหารคลีน
สุดท้ายครับพี่ฝากร้านค้าที่ขายดีที่สุดในตอนนี้หนะฮะ
ครับผมก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่บอกนะครับผมเชื่อว่าเรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับและสิ่งที่ดีสุดที่ทำได้ต่อสุขภาพไม่ว่าตัวเราเองหรือครอบครัวของเราเนี่ยก็คือการกินอาหารที่ดีถ้าเกิดทำได้ทำกินเองเลยทุกคนควรจะมีสุขภาพดีแต่ทำไม่ได้
ครับผม
เอาตังค์มานี่เดี๋ยวผมทำให้ก็เว็บไซต์นะครับมีทั้ง Facebook แล้วก็เว็บไซต์ก็ www.djphummenu.com หรือว่า
ครับ
Facebook djphummenu นั่นเองครับ
ง่ายๆแล้วก็ตรงตัวเลยยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับร้านอาหารที่ผมเชื่อว่าถ้าอยากมีสุขภาพดีเชิญที่นี่เลยครับขอบคุณครับพี่ภูมิ
ขอบคุณครับ
Kinfolk แบบไทยๆเนี่ยก็ดูเข้ากันดีกับอาหาร clean food ของพี่ดีเจภูมินะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่จะ Kinfolk หรือว่า clean food แต่ก่อนกินทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้อง photoshoot อยู่ดีนั่นแหละครับ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ขนาดใหม่ 25 บาท เอ้า Whappening.
Whappening สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ขนาดใหม่ 25 บาท เอ้า
Music Lover ต้องฟังอะไร
รู้กันในช่วง Music Madden
Music Madden.
Music Madden นะคะ เอาใจคออินดี้ที่รับรองว่าอินแล้วดีแน่นอน กับเว็บไซต์สตรีมมิ่งเพลงอินดี้แห่งแรกในเมืองไทย ที่มีชื่อน่ารักว่า fungjai.com
เพลงอินดี้ที่ว่ากันว่าฟังยากเข้าถึงยากจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แค่คุณเปิดใจกับสไตล์ดนตรี แล้วลองฟังใจดูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมท็อปนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งโปรเจกต์ฟังใจครับ
ครับผมชื่อพายครับเป็น CMO กับCommunity Manager ของฟังใจครับ
ช่วงประมาณม.ปลายอะครับ ที่เริ่มฟังก็คือสมัยนั้นก็ Fat Radio เลยครับหลักๆ เวลาทำงานดึกๆ หรืออะไรเงี้ยเรียนอ่านหนังสือก็เปิดฟัง Fat Radio เป็นหลักครับ
ตอนเด็กๆก็คืออยากจะฟังอะไรหนักๆมันๆอย่างเดียวแต่พอโตขึ้นมามันได้เปิดหูฟังแจ๊สบ้างฟังบอสซ่าบ้างอะไรบ้างก็เลยทำให้เก็บรายละเอียดของดนตรีได้มากขึ้นฮะก็เลยถึงเริ่มชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆ
คือฟังดนตรีที่อยู่ในสื่อหลักเนี่ยเราก็ฟังคือมันก็เพราะดีก็เพลงทั่วไปก็ก็เพราะดีได้มีโอกาสได้แบบไปฟังเพลงที่แบบ ฉีกแนวออกไปบ้างเนี่ยเราก็เริ่มหลงเสน่ห์ในเมืองไทยมีคนทำเพลงด้วยเราก็เลยเริ่มแบบสอหาต่อเฮ้ยมีวงนี้แล้วมันมีวงไหนอีกเอ๊ะแล้วเขาถ้าเพลงพวกนี้มันไปเปิดฟังที่ไหนกันนะก็กลายเป็นแบบว่าเสน่ห์ที่เราหลงไหลในดนตรีที่เป็นเรียกว่านอกกระแสก็ได้เนี่ย
ฟังใจ .com นะคะ ไม่ต้องเสียตังค์แถมยังมีเพลงให้ฟังฟรีๆ มากกว่า 8,000 เพลงเลยแหละ ทั้งดีทั้งฟรีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องลองหน่อยแล้วแหละ ฟังใจ .com เนี่ยนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้าอ่านอ่านตรงนี้ เราก็จะมีข่าวสารของวงการอินดี้ให้เราได้อัปเดตกัน นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถค้นหาศิลปินหรืออัลบั้มที่ชื่นชอบได้อีกด้วย ก็จะเห็นเพลงต่างๆขึ้นมานะคะ แบบนี้ แล้วก็โดยที่เพลงทั้งหมดนี้เราสามารถเลือกฟังได้ฟรี
ใจดีขนาดนี้น็อตชักจะอยากรู้แล้วสิครับว่าเจ้าของเว็บนี้เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ ถึงได้ก่อตั้งเว็บนี้ขึ้นมา
ผมอะตั้งคำถามกับตัวเองคำถามนึงว่า มันจะมีอะไรไหมที่เราจะทำแล้วเราจะรักแล้วอยู่กับมันได้แบบ3 ปี 5 ปี มันก็เลยกลับมาที่ดนตรีนอกกระแสนี่แหละที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กตอบสนองนี้ตัวเองล้วนๆอ่ะก็เลยเกิดเป็นไอเดียของฟังใจขึ้นแล้วก็ชื่อฟังใจเนี่ยคอนเซปต์ของมันเนี่ย มันมาจากภาษาอังกฤษก่อนคือฟังใจ Kingdom ซึ่งคือในทางชีววิทยามันคืออาณาจักรเห็ดรายีสต์
จากคำว่าฟังใจที่หมายถึงเห็ดรา ถูกล้อด้วยคำพ้องเสียงให้กลายเป็นคำว่าฟังใจทำให้อาณาจักรของเห็ดราที่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์ กลายเป็นอาณาจักรของเพลงอินดี้ไทย ที่มีความหลากหลายน่าสนใจ แปลกใหม่ด้วยใจที่เปิดกว้างนั่นเอง กระแสตอบรับนะคะ ถือว่าดีเกินคาดเจ้าของเว็บไซต์นะคะ ก็เลยจัดคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ หลังจากที่เปิดเว็บไซต์ไปได้แค่ 2 เดือน โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้มีชื่อว่าเห็ดสดครั้งที่ 1 คออินดี้ก็ฟินไปตามๆกันเลยแหละ
สวัสดีค่ะอลิสอลิสทอยเองนะคะ วันนี้อลิสขอรับหน้าที่ค่ะ พาทุกคนมาอยู่ที่งานนี้เลยค่ะ คอนเสิร์ตเห็ดสด by fungjai.com นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกของปีเลยค่ะ ที่รวบรวมวงอินดี้นะคะ ในระดับตำนานมาจนถึงวงอินดี้ที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ ทั้งหมด 6 วงด้วยกัน เพราะฉะนั้นคออินดี้ไม่ควรพลาดแน่นอน แต่ว่าบรรยากาศวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างตามอลิสมาเลยค่ะ
ดึกดึกดื่นดื่นทำไมไม่ยืนอยู่คนเดียว ไม่รู้หรือว่ามันเปลี่ยวและน่ากลัว ดึกดึกดื่นดื่นทำไม
แล้วต่อแถวทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็คือซื้อของฝากจากศิลปินค่ะศิลปินที่ชอบอะไรเงี้ย
อ่าฮะ งานอื่นไม่มีต้องแค่ที่งานนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าอย่าง Best Out the Salesman อย่างเงี้ยค่ะก็คือมาขายที่นี่
อ่าฮะ
Polycat ก็คือเป็นครั้งแรกที่ทำเป็นเทปอย่างเงี้ยค่ะมีแค่50ตลับเราก็เลยต้องมาต่อคิว
อ่าฮะ
ให้ฉันมารับไปส่ง เพราะค่ำคืนอันตราย
รู้สึกไงบ้างที่มีเว็บไซต์แบบนี้เป็นสื่อกลางที่แบบว่าให้เราเหมือนแบบว่า connect กับแฟนเพลง
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของแฟนเพลงก็คือว่า สามารถ ฟังหรือหาวงใหม่ๆหรือว่าวงที่ชอบก็ได้
ค่ะ
ในสื่ออันเดียว
อีกหนึ่งวงนะคะที่รอขึ้นเป็นลำดับที่ 5 นะคะ ของงานในวันนี้ค่ะ Electric Neon Lamp นั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รู้จักเว็บฟังใจ
ครับ
แล้วก็ติดตามมาตลอดไหม
ใช่ครับ ติดตามตลอดครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะติดตามพวกเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อือหือ เรารู้สึกไงบ้างที่มันมีเว็บสำหรับฟังเพลงอินดี้โดยเฉพาะ
ชอบมากครับชอบมากชอบมากคือเหมือนกับ ถ้าเราไปเดินเลือกเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
อือฮะ
เขาก็จะคัดมาแล้วอ่ะเป็นสไตล์ที่เราชอบ
ค่ะ อ่าเหมือนมีแหล่ง
อ่า ใช่ครับอะไรประมาณนั้น
เราเริ่ม เห็นสื่อเห็นช่องทางในการฟังเพลงเนี่ยน้อยลง
อืม
แล้วพอมีเว็บไซต์ดีอย่างนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ผมเนี่ยก็เป็นแฟนคนหนึ่งที่เข้าไปดูเฮ้ยตอนนี้มีวงอินดี้อะไรอัปเดตบ้าง ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนที่รักวงการอินดี้เพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
และนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดที่อลิสนำมาฝากกันค่ะ กับคอนเสิร์ตเห็ดสดนะคะ โดยfungjai.com นั่นเองค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยอิน หรือว่าอยากจะลองเปิดประสบการณ์การฟังเพลงแบบนี้ดูนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะฟังวงไหนดี ฟังเพลงแบบไหนดีนะคะอลิสแนะนำเลยค่ะ ให้เข้าไปที่เว็บ fungjai.com เนี่ยแหละค่ะ วันนี้อลิสไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ที่เนี้ยก็หวังว่าจะเป็นแหล่งรวมของคนที่ตั้งใจทำเพลงด้วยตัวเอง ตั้งใจทำเพลงด้วยกันเอง โดยที่ ทำด้วยใจรัก ผมก็อยากจะให้คนที่รักในการฟังเพลง และคนที่รักในการทำเพลงเนี่ยได้มาเจอกัน
ก็ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คล้ายๆผมนะ คือคุณฟังพวกนี้อยู่แล้ว แล้วคุณแบบเหมือนยังไงมัน ขาดแหล่งน้ำอ่ะขาดที่แบบเดินกลางทะเลทรายมานานอ่ะ มานี่เลยครับ รับรองเป็นโอเอซิสให้หูของคุณแน่นอนครับ ฟังใจครับ ก็มีที่ facebook.com/hellofungjai นะครับ แล้วก็ www.fungjai.com ครับผม
ฝากfungjai.com ไว้กับทุกคนด้วยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อินดี้เจ๋งๆ แบบนี้ อินแล้วดีจีจี
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ขนาดใหม่ 25 บาท เอา Whappening. Whappening. สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ขนาดใหม่ 25 บาท เอา
เพิ่มระดับความ geek กับทุกเรื่องโซเชียล
ในช่วง Social Geek
Social Geek.
กลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะคะ ว่าพอถึงช่วงปีใหม่เนี่ยหลาย ๆ คนก็จะตั้งปณิธานไว้ว่าจะทำอะไรให้สำเร็จดีในปีนี้ อย่างบางคนเนี่ยนะคะก็ plan ไว้ว่าฉันจะลดความอ้วนให้ได้ บางคนเนี่ยก็จะตั้งใจเรียนให้ดีขึ้นไปอีก ถึงขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยนะคะอัพลงโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook และ IG ให้เพื่อน ๆ รู้ว่าปีนี้เราจะทำอะไรให้สำเร็จตาม goal บ้าง ในช่วง Social Geek วันนี้นะคะ เราจะมาจับตาดูไอคอนคนดังในแวดวงต่างๆ ว่าเขามี New Year Resolution เป็นอะไรกันบ้าง
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมว่านธนกฤษนะครับ ตั้งใจไว้กับตัวเองตั้งแต่ช่วงประมาณเดือน 11 ของปีที่แล้วว่าจะตื่นเช้าขึ้นทุกวันวันละอย่างน้อยเนี่ย1-2 ชั่วโมง อันนี้เนี่ยมันจะทำให้บางคนที่บอกว่าปีนี้ตั้งใจจะเป็นปีของการออกกำลังกาย ปีนี้ตั้งใจจะเป็นปีของการนั่งสมาธิ แต่ว่าผมเนี่ยถือว่าถ้าเราตื่นเช้าขึ้น 2 ชั่วโมง เราจะมีเวลาเต็มเลยครับในการเอารถไปล้างนั่งสมาธิออกกำลังกาย หรือว่า ไปทานข้าวกับที่บ้านอะไรก็ได้ครับ แค่เราตื่นเร็วขึ้น ก็เลยจะทำให้มีชั่วโมงในการใช้ชีวิตเยอะขึ้น 2 ชั่วโมง แล้วก็จะมีชั่วโมงในการนอนน้อยลง 2 ชั่วโมง ปีนี้ตั้งใจว่าจะทำแบบนั้นครับ
สวัสดีครับก้างวรกรหรือก้างเดอะสตาร์10นะครับผมก็จะมาบอกนะฮะว่า New Year Resolution ของกั้งนะครับสำหรับปีนี้นะฮะคืออย่างแรกเลยครับ จะพยายามนะฮะแบ่งเวลาให้ถูกครับผมเพราะว่ากั้งทั้งเรียนแล้วก็ทั้งทำงานนะครับผมก็เป็นเป้าหมายในชีวิตเลยครับ จริงๆแล้วก็อยากจะทำทั้งสองอย่างให้ดีที่สุดครับผมอีกอย่างหนึ่งครับคือ <coughs> ฟิตเนสครับผมเราอยากจะฟิตให้เต็มที่นะฮะเพราะว่าตอนนี้มีผลงานหลาย ๆ อันที่แบบว่าเราต้องใช้แบบว่าลุคหรือว่าอะไรที่แบบเป็นเหมือนเสริมบุคลิกเราเยอะครับผมเราก็เลยอยากจะเล่นฟิตเนสให้อย่างเต็มที่ครับผมฝากถึงทุกๆคนนะฮะที่มีเป้าหมายในชีวิตของปีนี้นะครับก็ฝันไว้ให้ไกลนะฮะและให้ไปให้ถึงนะครับต้องบอกนะครับว่าอาจจะยากนิดนึงเพราะทุกอย่างมันมีอุปสรรคครับแต่ถ้าสมมติได้มาเชื่อว่าทุกคนต้องมีความสุขแน่นอนก็อย่าท้อนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
แล้วคุณล่ะคะ New Year Resolution ในปีนี้มีอะไรบ้าง
เป้าหมายในปีนี้ก็จะช่วยหาเงินนะคะเลี้ยงน้องอะค่ะ
ตั้งใจจะไว้ผมยาวค่ะ เพราะงี้มันสั้นเกินไปแล้วค่ะ
ค่ะ ตั้งใจจะไปเที่ยวทะเลในประเทศไทยในทุกๆภาคเลยค่ะ ปีนี้ตั้งใจจะเรียนขับรถค่ะ แล้วก็ไปสอบใบขับขี่ให้ผ่าน
ปีนี้ตั้งใจจะเปิดร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองค่ะ
เรียนให้จบภายในปีนี้ค่ะ
เป้าหมายในปีนี้นะครับ ผมอยากเรียนให้จบอะครับ
ปีนี้ตั้งใจจะทำหน้าทำหน้าทำหน้าค่ะ เพราะว่าอยากมีหน้าใหม่
New Year Resolution ปี 2015 ปีนี้ครับ เป้าหมายของเราจริงๆ ก็คือจะต้องเดินทางให้ครบทุกทวีป เพราะฉะนั้นเป้าหมายในปีนี้เลยก็คือจะไปบุกทวีปออสเตรเลียนั่นเองครับ รวมไปถึงการทำงานเนี่ย เราก็ตั้งใจว่าต้องทำงานเต็มที่ทำงานทุกวัน เพราะว่าปีแล้วก็เที่ยวเยอะใช้ตังค์เยอะ ปีนี้ก็ต้องเที่ยวอีกใช้ตังค์เยอะ ก็ต้องทำงานไปเที่ยวไปแบบนี้แหละครับ มีความสุข
ถ้าพูดถึงเจ้าพ่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ที่ถือว่าเป็น social geek ตัวพ่อเลยต้องยกให้คนนี้เลยมาร์คซักเคอร์เบิร์กซึ่งต้องบอกว่า New Year Resolution ของเขาในปีนี้เนี่ยสุดยอดมากๆมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะคะได้กำหนดธีมของ New Year Resolution ประจำปี 2015 ไว้ว่าเป็น Years of Book นะคะ แล้วก็ได้กำหนดปณิธานของตัวเองไว้ว่าต้องอ่านหนังสือให้จบ 1 เล่มภายใน 1 สัปดาห์
<laughs> ใช่แล้วครับ เมื่อปีก่อนๆผมได้ตั้งเป้าหมายท้าทายตัวเองไว้มากมายเลยทีเดียว อย่างเช่นผูกเนคไทไปทำงานทุกวัน <laughs> พิเศษตรงไหน หรือการกินมังสวิรัติทานผักทานหญ้าสไตล์ฮิปสเตอร์กันไปนะครับ <laughs> หรือโพสต์ขอบคุณคนแปลกหน้าที่แนะนำสถานที่ดีๆ รวมถึงการพบปะผู้คนที่ไม่ได้ร่วมงานกันทุกวัน แต่ปีนี้ผมสนใจเรื่องการอ่านเป็นพิเศษครับ เลยอยากจะลองท้าทายตัวเองดูสักหน่อยครับ ในทุกสัปดาห์ ผมตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือหนึ่งเล่มให้จบ แล้วจะมารีวิวให้พวกคุณอ่านกันในหน้าเพจของผมครับ ใครสนใจอยากจะลองทำดู ผมก็ไม่คิดลิขสิทธิ์นะครับ อาจจะดีกว่าเอาเวลามาเล่น Facebook ทั้งวันก็ได้นะครับ <laughs>
หนังสือเล่มแรกที่พี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขาอ่านจบไปแล้วในปีนี้ก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า The End of Power หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างพลังของปัจเจกบุคคล ภายใต้การปกครองของรัฐ ซึ่งพี่มาร์คเนี่ยเขาได้บอกถึงจุดมุ่งหมายในการอ่านหนังสือของเขาก็คือ เขาอยากจะเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องของวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ความเชื่อและเทคโนโลยีนั่นเอง
ถ้าให้ติวพูดถึง New Year Resolution ของติวเองในปี 2015 นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ หาเวลาออกมากขึ้นเพราะตัวเองเนี่ยเจ็บป่วยบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวก็ป่วยนั่นป่วยนี่ไปหมด ส่วนข้อ 2 นะคะ ก็สอดคล้องกับข้อแรกก็คือกิน Clean Food มากขึ้น เพราะว่า 2 อย่างก็สัมพันธ์กันทำให้เราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บป่วยนะจ๊ะ ลองเอาไปทำดูก็ได้นะ รู้กันหรือยังคะว่า New Year Resolution ของคุณในปีนี้คืออะไร ถ้ายังไม่รู้แล้วก็ลองคิดมาสักข้อแล้วก็ลงมือทำเลย
กลับมา up level ทุกเรื่องเทรนด์กันได้ใหม่ ในรายการ Whappening
ทุกวันเสาร์ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงทางช่องวัน
เกาะติดทุกเรื่องอิน ๆ ได้ 2 ช่องทาง
Follow at Whappening TV และ Facebook Fanpage Pepsi Thai
เพราะเรารู้ก่อนตั้งแต่เกิด
What? Whappening.